กำลาบเสือผี ลุงหนุ่ม story สวัสดีครับ เสือผีหรือเสือสมิงเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าเสือโคร่ง ความเป็นจริงในเรื่องนี้ยังไม่ค่อยมีผู้คนเชื่อมากนักจนกว่าจะได้พบด้วยตนเองหากได้พบมันละก็ ยากที่จะเอาชีวิตรอดจากคมเขี้ยวของมันได้ เพราะมันไม่ใช่เสือธรรมดา หากว่ามีวิญญาณสิงอยู่ในร่างของมัน มันจึงกลายเป็นเสือปีศาจที่มีดวงวิญญาณของคนตายสิงอยู่ เป็นเสือที่ดุร้ายมาก กินคนมานับไม่ถ้วน จนกลายเป็นเสือสมิง เจ้าเสือสมิงตัวนี้ยาวถึง8 ศอก เดิมมันอยู่ในป่าลึกแถบจังหวัดเชียงใหม่ ความดุร้ายของมันทวีความร้ายกาจยิ่งขึ้น ถึงขนาดเข้ามาหากินในหมู่บ้าน เข้ามากินวัวกินควายของชาวบ้าน แม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่เว้นหมูเห็ดเป็ดไก่ ล้วนเป็นอาหารอโนชะของมันทั้งสิ้น ชาวบ้านจึงพากันไปหาพรานเดี่ยว ซึ่งมีบ้านอยู่เชิงเขา ในว่าพรานเดี่ยวเป็นพรานไสยศาสตร์ที่เก่งกล้านัก ไม่เคยหวาดกลัวภูตผีปีศาจเลย ก็เห็นจะมีพรานวัยกลางคนคนนี้นี่แหละที่จะรับมือเสือสมิงยาว8 ศอกตัวนี้ได้ พรานเดี่ยวนิ่งอึ้งอยู่นานเขาหลับตาทำสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง จึงพูดกับผู้ใหญ่สัน ซึ่งนำชาวบ้านมาอีก3 คนเพื่อจะยืนยันเรื่องนี้ มันเป็นเสือที่ดุร้ายและร้ายกาจมากพรานพูดพึมพำกินคนมามากกว่า10 คนแล้ว ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อของมัน มีทางจะสู้มันได้ไหมพรานเดี่ยว ผู้ใหญ่สันถามขึ้นอย่างวิตก วัวควายของชาวบ้านมันมาลากไปกินทุกคืน มิหนำซ้ำปืนยังยิงไม่เข้าอีกด้วย ขอเวลาฉัน3 วันก่อนก็แล้วกันนะผู้ใหญ่เขาตอบอย่างใช้ความคิด ให้ฉันเตรียมตัวให้พร้อมเสียก่อน แล้วฉันจะไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านเอง ผู้ใหญ่สันรับทราบด้วยความยินดีแล้วขอลากลับไปจะไปคอยพรานเดี่ยวที่บ้าน รอเวลาอีก3 วัน ระหว่างนั้นเองเหมือนกับจะเป็นการท้าทายเจ้าเสือลายพาดกร ย่องเข้ามาในหมู่บ้านทุกคืนลากเอาวัวควายของชาวบ้านไปกิน โดยไม่มีใครกล้าขัดขวางมันเลยจนครบ3 วันพรานเดี่ยวจึงเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านมาหาผู้ใหญ่สัน ฉันเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วล่ะผู้ใหญ่ พรานแน่ใจนะว่าจะยิงมันเข้าผู้ใหญ่สันถามด้วยความเป็นห่วงไอ้เสือตัวนี้มันยิงไม่เข้านะ ฉันเสกลูกปืนมาแล้วทุกนัดรับรองว่ายิงมันเข้าแน่ๆ ฉันต้องการคนร่วมทางสัก2 คน รวมทั้งฉันด้วยเป็น3 คน เราจะออกไปตามล่ามันไม่ต้องรอให้มันเข้ามาอีกรอมันที่นี่ดีกว่านะพรานผู้ใหญ่คัดค้านมันเข้ามาในหมู่บ้านทุกคืน จะเอาอย่างนั้นก็ได้แต่ฉันเชื่อว่ามันไม่มาแน่พรานเดี่ยวพูดอย่างมั่นใจ เป็นอันว่าพรานเดี่ยวนอนพักอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่สันถึง3 วัน 3 คืนไม่มีวี่แววว่าเสือสมิงจะย่างกายเข้ามาอีกเลย คล้ายๆกับมันจะรู้ ว่ามีคนมาคอยดักฆ่ามันอยู่ พรุ่งนี้เตรียมตัวเดินทางพรานเดี่ยวไม่รออีกแล้วหาคนให้ฉันได้หรือยัง ฉันจะไปกับพราน แล้วก็มีลูกบ้านอีกคนชื่อเจ้าหนุ่มมันอาสาจะไปด้วยไอ้นี่ไว้ใจได้กล้าหาญมาก วันรุ่งขึ้นทั้งสามก็ออกเดินทางตัดเข้าป่าลึกทันทีทั้งสามคนมีปืนลูกซองไปคนละกระบอก ปืนของพรานเดี่ยวเป็นปืนยิงทีละนัดเรียกว่าลูกโดดของผู้ใหญ่สันเป็นแบบลูกซองแบบทันสมัยเรียกว่าลูกซอง5 นัด ส่วนนายหนุ่มนั้นใช้ปืนที่มีอานุภาพสูงคือปืนไรเฟิล อย่าว่าแต่เสือ8 ศอกตัวนี้เลยแม้แต่ช้างตัวใหญ่ๆเจอเข้านัดเดียวก็ต้องจอดแน่ พรานเดี่ยวพบรอยเสือตัวใหญ่แล้วเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นดีใจ นี่ไงรอยเท้าของมันเขาชี้ให้ดู มันมุ่งเข้าไปป่าลึกเห็นทีพวกเราจะลำบากกันแล้ว ถึงไหนถึงกันนายหนุ่มซึ่งตัวใหญ่ราวกับยักษ์พูดด้วยเสียงห้าวต้องฆ่ามันให้ได้ มันแสนรู้จริงๆพอรู้ว่าพรานตามล่ามันก็หนี ทั้งสามเดินเข้าป่าลึกจนถึงดินโป่งแห่งหนึ่งพรานเดี่ยวก็หยุดเดิน เราจะไปนั่งห้างกันบนต้นไม้นั่นเขาชี้ไปที่ต้นประดู่ใหญ่ มันต้องมากินดินโป่งที่นี่แน่ๆ คนทั้งสามช่วยกันทำห้างขึ้นบนต้นไม้สูงพอที่จะแน่ใจว่าสัตว์ร้ายจะกระโจนขึ้นไปไม่ถึง จนกระทั่งค่ำทั้งสามจึงขึ้นไปบนห้าง นั่งรอเวลาอยู่ตรงนั้นด้วยใจระทึก ยังเดาไม่ถูกว่าสัตว์หรือมนุษย์จะเป็นผู้พิชิต ถ้ามีสัตว์อื่นเข้ามากินดินโป่งอย่ายิงเป็นอันขาดพรานกำชับกับทุกคนถ้ามันได้ยินเสียงปืนมันจะไม่เข้ามาเลย ทั้งสองรับคำอย่างขันแข็งรอเวลาจนเข้ายามดึกประมาณเที่ยงคืนเข้าไปแล้วมีสัตว์อื่นๆเข้ามากินดินโป่งอยู่หลายตัวแต่ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งได้ยินเสียงคำรามสถานป่าฟังแล้วขนลุก มันมาแล้วเตรียมตัวไว้พรานกระซิบน้ำเสียงอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ ทุกคนเงียบกริบดวงตาจ้องมองลงไปที่ดินโป่ง อึดใจใหญ่เจ้าเสือลายพาดกรยาวขนาด8 ศอกก็เยื้องย่างเข้ามาอย่างน่าเกรงขาม บังเอิญเป็นคืนเดือนหงายจึงมองเห็นตัวมันได้ถนัดแต่จู่ๆมันก็กระโจนหายเข้าไปในแนวไม้ มันหนีไปแล้วนายหนุ่มพึมพำอย่างผิดหวังมันฉลาดมากไอเสือกินคนตัวนี้ ใจเย็นๆพรานเดี่ยวว่ามันต้องย้อนกลับมาอีกแน่ ผู้ใหญ่สันไม่เอ่ยอะไรได้แต่ถอนหายใจเฮือกเฮือกอย่างวิตก อีก2 ชั่วโมงต่อมาไม่มีสัตว์ตัวใดมากินดินโป่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความเงียบ บรรยากาศวังเวงไม่มีแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนนอกจากเสียงหมาในเห่าหอน ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือลั่นป่า ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าของเสียงวิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้ามายังต้นประดู่ ร่างโชกไปด้วยเลือด ช่วยด้วยฉันถูกเสือกัด นายหนุ่มสะพายปืนที่หัวไหล่เตรียมจะลงจากห้างแต่พรานเดี่ยวเหนี่ยวไหล่เอาไว้ อย่าลงไป นายหนุ่มสะบัดตัวหลุดออกจากเงื้อมือที่จับเอาไว้ปีนลงห้างอย่างรวดเร็ว พอเท้าถึงพื้นเท่านั้น ร่างของหญิงสาวที่โชกไปด้วยเลือดก็กลับกลายเป็นเสือสมิง มันกระโจนพรวดเดียวแล้วคาบเอานายหนุ่มผู้ชะตาขาดสะบัดร่างใหญ่เหมือนยักษ์ขึ้นไปไว้บนหลังของมันแล้ววิ่งเตลิดเข้าป่าหายไป เสร็จมันไอ้หนุ่มเอ้ย ผู้ใหญ่สันปงออกมาด้วยน้ำเสียงสะอื้น พรานเดี่ยวกัดฟันด้วยความโกรธที่นายหนุ่มห้ามไม่ฟังแต่ก็โกรธเสือลายที่มันเจ้าเล่ห์มากกว่า เราจะทำยังไงกันดีผู้ใหญ่สันหันมาถาม เราอยู่ที่เนี่ยแหละอยู่สักกี่วันก็ต้องอยู่มันต้องย้อนกลับมาอีกแน่ ผู้ใหญ่สันอยู่กับพรานเดี่ยวกลางวันลงมาหาอาหารรับประทานกัน พอตกค่ำก็ปีนขึ้นไปบนห้างตามเดิม เดือนยังหงายทอแสงแจ่มจรัสอยู่บนท้องฟ้าเหมือนคืนแรกทั้งสองเฝ้าคอยการมาของมันด้วยความอดทน แล้วมันก็มาจริงๆแต่ไม่ใช่เสือมันเป็นหญิงชราหลังโกงคนหนึ่งเดินท่อมๆมาถึงต้นประดู่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าขาดลุงลิ่ง ช่วยด้วยช่วยด้วยยายหนีเสือมา ผู้ใหญ่สันหันไปสบตาพรานเดี่ยวท่ามกลางแสงจันทร์ พรานไม่พูดอะไรเลยเขาบรรจุลูกกระสุนลงอาคมเรียบร้อยแล้วจึงประทับปืนเล็งไปที่ร่างของหญิงชราผู้ใหญ่สันกั้นใจหากเป็นคนจริงๆพรานเดี่ยวต้องติดคุกแน่ กระสุนลงอาคมเข้าตรงแสกหน้าหญิงชราอย่างแม่นยำ หญิงชรากระโจนตัวลอยขึ้นบนอากาศกลายเป็นเสือสมิงยาว8 ศอก มันตกลงมายังพื้นดิ้นสิ้นฤทธิ์แล้วจบชีวิตเหี้ยมของมันเสียที หลังจากวันที่เสือผีตายก็ไม่มีข่าวคราวว่าเสือสมิงหรือเสือตนใดเข้ามากินสัตว์ของชาวบ้านอีกเลย สำหรับศพนายหนุ่มได้เพียงกระดูกและเศษเนื้อกลับบ้าน มีทั้งดีใจและเสียใจพร้อมๆกันมันคุ้มค่าที่สุดแล้วที่เขาตายอย่างวีรบุรุษเพื่อขจัดสิ่งเลวร้ายให้แก่คนในหมู่บ้านและคนในละแวกอื่นด้วย จบแล้วนะครับเรื่องเล่าใน EP นี้ของลุงหนุ่ม story ลุงหนุ่มฝากทุกท่านช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ